คุณ ท่านพระครูสุภกิจเจ้าคณะอำเภอสุวรรณภูมิของเฮาพวกค่ะพี่น้องเฮาคือสิฮู้จักกันดีทุกทวนหน้า แม่นเพิ่นมาซ่อมเบิ่งซะแล้ว <laughs> โอ้พี่เออ ผู้ขาโอ้ยบุญพระเวทโอ้ยแต่แม่น เป็นบุญเป็นกุศลลูกนกลูกตาได้เพิ่งผ้าอาศัยเออ อ่ะ ก่อนแรกแขกบานเป็นการโยกโอโยคู่เพิ่นมาสิทธิ์มีพอก่อขึ้นกะย่อมมีครูแล้วเพิ่นจังว่าคู่คู่นี้ไปก็ถือเป็นใหญ่ไปกับหัวละลึกได้ถึงแก้วแห่งคู่รู้ตัดกิเลสตัณหานอกจากศิษย์สถาพุทธองค์เขานั้น ในวันนี้ผมมาเรียนตำขันกอกากอไก่เก่ากับผมกะละลึกได้แล้วขันคุณแก้วแห่งคู่ ขันบ่มากกับบ่หอดตัวแจมนาภาเปรียบเทียบแล้วคือดังเสือกขันบ่ผูกบ่ขอดกับบ่หยิกบ่จังคนคือกันตัวเอ่ยพวง <laughs> ขันบ่ดากับบ่สั่ง บ่เตะกับบ่ทีบอันนุ่มจังซี่ขันบ่กำกับบ่รีบบ่บีบกับบ่ยอนบ่ย่านพี่น้องชาวบ้านหนองแรงของเฮาขันบ่กินบ่ท่านกับบ่เห็นจันฟ้าหมอสมานก็คือกันขันบ่มามือนี้บ่เห็นลุงแล้วก็บ่เห็นป่าบ่เห็นหน้าแล้วก็บ่เห็นอา กันทั้งร้องทั้งลำแก้มหน้าผ้าเอ๋ยขั้นบ่เห็นวางขาแล้วขั้นบ่เห็นวางขากะบ่เห็นวาง มวน เปรียบเปรียบแล้วคือน้ำเห็นป่าคือนะเห็นเขาคือผู้เฒ่าเห็นของหวานแม่ม่านเห็นบักสมอมเห็นสาวงามพามเห็นสร้างพระเวทเวทเห็นพญาพรหมลมเห็นบักนุนน้ำคุณเห็นป่าดุกอุยคนซุยหุยทางไตมาเห็นกันกับป่าคอเลยยกหัว พ่อบอก็เลยว่า ใส่ กัน สั่นตัวพี่น้อง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอามาหลังสิบนิ้วผู้คา สมานน้อย จะสว่าน้อยต่อไป <laughs> สมานใหญ่นกเขา
นกเขาจักสิขันบ่ขัน
เอาเจ้าคือสิเป็นเจ้าของมันป่านนันตี เจ้าคือสิโง่ ผู้ไหนเอ่ยพวกเราหัวอยู่ เจ้าจะมาอ่านกินข่อยสอบง่าย อ่ะ เพราะฉะนั้นก่อนสิไปหนามาหลังผู้ขาสมานหน่อยนกเขาขันขันคือเก่านาลาเออ กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะของเฮาเจ้าคณะอำเภอ เออสุวรรณภูมิของเฮาผู้ขา พระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์รองลงมากับเจ้าภาพศรัทธาเจ้าภาพยังใจสปอร์ตคุณพ่อคำสิง โอ้ยใส่ละหันเนี่ยเอามาทำแบบก็จื้อบ่ได้ปานนั้นเด้ บุ้ยจะขึ้นจือได้แท้ โอที่ คุณพ่อคำสิงเสนามาท่านรองกับแม่อ่อนจันทร์ แม่นกับคุณพ่อสุเทพคุณแม่วันดาผู้นี้คุณพ่อสายันคุณแม่วงเดือนแก้วคำเจ้าภาพใหญ่เจสปอร์ตของเฮามือนี้อืม โอ้เป็นงานอุปสมบท อุ้ยทางสิมีอุทิศอยู่เว้ยมื่อนี้เป็นบวชเพื่อ ตอบบุญแทนคุณโดยตรงพี่น้องอ่ะไหวไปเบิดละพี่น้องผู้อยู่ในอยู่นอกผู้อยู่ขอกอยู่กลางอยู่ทุกตัวสารอาทิตย์มิตรร่วมทองพี่น้องรวมอุทธรกรรมมาก่อนและเจ้านะพ่อค้าและแม่ขายนายทหารและตำรวจนักบวชและเมธีทั้งคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านท่านนายกท่านสอบตกรรมการบ้านกรรมการซอง เที่ยวแรกแหกมันผู้ขาได้มีโอกาสวาสนา ได้มา ฉลองงานอุปสมบท ของพี่น้องบ้านหนองแรงเทือนี้ ขอเป็นลูกในบ้านเป็นหวันในกระถางในเด้อผู้ขา จังใดก็ได้ อาสิบนิ้วยกใส่เกาขอบออกเราเป็นไล่กัดมือนี้มาล่ำงานซอยจะทำบุญบาทพี่น้องจัดงานขึ้นนั่งปัจจัยไปใช้ใจศรัทธาดีเอาหลายการทำบุญแต่ละครั้งข้ามว่ากะของกันการทำบุญบ่แม่นั่นกระแจกแบ่งจัดหาลาพี่น้องมีเหล่ายาพร้อมทั้งมีอาหารเป็นใจท่านตั้งศีลพร้อมทั้งถือศีลไว้ทำจิตใจให้เขาพองทำจังสีเพิ่นจังว่าถูกต้องบ่มีเสาด่างดำบุญนั่นเป็นของคำน้ำสู่สุคติเด้อแม่เด้อเจ้าทำดีทำดังหาหมอลำมาฟังกะส่งเสริมเติมไว้ไปหาหมอลำนั่นก็หาเอาแต่มอยไอ พอสิฟังเบิ่งใดในเรื่องเรื่องคดีการทำบุญพ่อแม่นี้ปราศจากโมโหทั้งโกธาโกธากะละไปทั้งสิ้นโลภะนี้ไกเวทถือศีลเป็นส่วนใหญ่ทำจังสี่จังสี่ได้พอใจเจ้านั้นซื่นบานผมไปล่ำเหมือนบานบอกเคยพบบรรจบงามตามที่ไปหาล่ำกับบอกคืองานนี้ศรัทธาดีก็จังแม่นเอาใจตั้งดีหอดคนมาฟังถึงผู้น้อยผู้ใหญ่เบิ่งนิสัยบ่าวและสาวมีระเบียบเรียบร้อยความเว้าก็อ่อนหวานดีไปเหมือละพี่น้องถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตถึงหลวงตาเน้นพระครูสุองค์ดำรงไว้สาธุเด้อให้ผมขออภัยไว้เถื่อผมล้ำผิดพลาดมันอาจเกิดขึ้นได้อภัยให้แก่กับผมหาหมอลำมาแล้วถือว่าเป็นพี่น้องลูกเต่าห่วมเฮียงหักเด้อแม่เด้อถือเอาความสามัคคีพี่กันฉันน้องหมอมานี่ก่อหักน้องในห้องเรากังคำกำฝ่ายกำฟาสิดีหน่อยบดีละขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่มาจองนางดูนางดูที่มาจองนางดู ก็มันว่าเอาเด้อกันพ่อข้าแล้วสีเดินดงดันป่าพีสิพาเจนไทยเดินเข้าป่าไผ่มือที่ได้เลิกเมียนยามดีวันสติมงคลเที่ยวดงพงดาวเท้าไก่ลำที่ลำพันอยากหญิงมีตะลิงก็คอยแถวสั่นสดสั้นจันและจันจักจันมั่งขันในดงหกมืดมุงเป็นมุงเพื่อไว้ยุงกระดุกกระลังเดินยากลำบากเดินป่าไม้ไก่บ้านถิ่นฐานเดินไปสันนิเสนเปลี่ยกยาเดินไปสันนิเสนเปลี่ยกยาที่จากสายตากลางป่าพนาวันสันจันดันพี่ชมจันโกจันชมมูจันต่อคุปเปโรลาดูดูแดงกิดแองแมงน้ำอุ่นแพงหักกิดแองแมงน้ำอุ่นแพงหักกะเลยมาเสาผักป่าหังดงหังหอมหังต้นลมผีมาใส่คือเจ้าดวงดอกไม้พี่ชายได้สองหาชมมาลากลางป่าพนาวันชมมาลากลางป่าพนาวันที่ถึงแม่ดวงจันทร์พี่ได้วันวิญญาสายตาน้องสองเฮากับลำถึงยามคำพี่ใจเก็บดอกไม้มาเอาไอ้บนน้องคือ ผู้ขา ผู้ขาผู้ขา สาธุ สิบแปดมีนาบาสันหลวงพ่อว่า
ยี่สิบแปด
จิตอยากซ่อนข้าวเก่าพระกาพระได้ฟังฉันอีวีวันเสียงโอ เสียงโอปะโทนี้ห้องหำก็จะมาคำบากสู่กูเรามีเว้นยอดทีวีพี่ได้ยินฉันอีมันร้องในไผ่ยอดทีวีพี่ได้ยินฉันอีมันร้องในไผ่แสนอะไรคิดถึงแม่คนงามยามนอนนันบันทมกลางป่าซักกุณาหำห้องตามไข่ปีซอปีจิตพอนี่หมอปีแกนสับกะยามมือแรงเขาหนาปีแกนลงทุนซุ่มสัตว์ห้องคือกันกับพีซุ่มสัตว์ห้องคือกันกับพีเสียงชะนีหำห้องอยู่ไปไม่ย้อนแขนสีหน้านวลแขนส่วนไว้กอบมาแก้มลืม